ไปวัดหนองนาแซงกันซึ่งเป็นประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระบรมเจดีย์ ของวัดหนองหนองนาแซงกันครับ ไปกันเลย นี่คือวัดหนองนาแซง นะฮะหนองนาแซง ซึ่งเจ้าอาวาสองค์แรกก็คือ พระครูสะอาด หรือเรียกว่าพระครู ธรรมอัฏฐชัยสิทธิ์นะพระครูอัฏฐชัยสิทธิ์ ตอนนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้วสิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เก้า เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน รวมพรรษาในการบวช ห้าสิบสี่ พรรษา เป็นเจ้าอาวาส องค์แรกนะครับที่บูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็สร้างวัดวาอารามนี้ได้เยอะแยะมากๆ ส่วนเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็คือพระครูประสิทธิ์ชัยคุณนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถเข้าสู่ในวัดเรียบร้อยครับ วัดหนองนาแซง ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ก็เข้าสู่หน้าเรียกว่า ศาลาการประเรียน ซึ่งจะประดิษฐานพระศรีวลีครับ พระศรีวลีองค์นี้ครับ จะอยู่หน้าศาลาการประเรียนของวัดหนองนาแซง ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ สถานที่กว้างขวางมากๆครับ มีสถานที่เยอะแยะเลยรวมถึง พระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระบรมเจดีย์นะครับ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าธรรมจักรครับ ธรรมจักร นี่ก็จะเป็นศาลาครับ ถ้า ศาลาต่างๆนะครับ ศาลาต่างๆที่ พระหรือว่าหลวงพ่อสะอาด พระครูสะอาดที่ท่านตอนยังมีชีวิตอยู่ท่านก็สร้างวัดวาอารามไปเยอะครับ ทั้งโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน และอีกหลายๆศาลานะครับ ศาลาต่างๆ ตอนนี้ก็เทคอนกรีตรอบรอบวัดเรียบร้อยครับ นะครับ ก็ได้ทำการเฉลิมฉลองพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุพร้อมทั้งทำพิธีการสลายร่างพระครูสะอาดหรือว่าพระครูอัฏฐอัฏฐชัยสิทธิ์นะครับ ในวันเดียวกันก็คือวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เองครับ ก็มาดูข้างในนะครับ ก็มีศาลาต่างๆเยอะแยะเลยนะครับศาลาต่างๆที่ พระครูสะอาดหรือว่าหลวงพ่อเจ้าวาดองค์กร ก็ท่านก็สร้างไว้ อันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าโรงครัวครับ โรงครัวโรงทำอาหารประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปของพระครูสะอาด จากนั้นมาดูครับมาดูข้างในวัดว่า จะมีอะไรบ้างก็มีศาลาต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับ ถ้ามีงานงานต่างๆโดยเฉพาะงานพระป่างานกฐินต่างๆคนจะเยอะแยะมากๆเยอะแยะมากๆล้นศาลามาเลยครับอ่า เดี๋ยวจะไปดูครับไปดูโบสถ์กันก่อนพี่สาวก็นั่งรอในรถนะครับรถสามล้อไฟฟ้า ไปดูโบสถ์ครับโบสถ์ที่ พระครูสะอาดหรือหลวงพ่อพระครูสะอาดนะครับท่านก็ได้ทำการเรียกว่า สร้างมากับมือครับสร้างมากับมือก็คือท่านก็มีดำริให้สร้างโบสถ์โบสถ์นะครับ ด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีสถูปต่างๆ สถูปต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับช่วงนี้ร่มรื่น วัดวาอารามสะอาดสะอ้านดีครับ เข้าไปดูข้างในครับโบสถ์ มีด้านหน้าก็จะเป็นเรียกว่าใบเสมาสี่ทิศนะครับใบเสมาสี่ทิศ นี่คือใบเสมาทั้งสี่ทิศ ไปดูข้างหน้าบนนะครับช่อฟ้าช่อระกาต่างๆสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆเลย ด้านขวาก็จะเป็นเหมือนกันครับกำแพงแก้วแล้วก็ใบเสมา มีทั้งหมดสี่ทิศเลยครับ เรียกว่าใบเสมา ใบเสมาที่ทั้งหมดสี่ทิศครับ ทิศเหนือตะวันออกตะวันตกทิศใต้ประมาณนี้นะครับ ออกมาก่อนครับเดี๋ยวพาไปดู พระบรมเจดีย์ครับพระบรมเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่วัดหนองนาแซงตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินี่เลยครับเรียกว่า พระเจดีย์หรือว่าพระบรมเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ บรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่นนะครับก็ใช้งบประมาณไม่มากในการก่อสร้างนะครับก่อสร้างพระบรมเจดีย์ซึ่งไว้มีประโยชน์มากๆครับค่ามีทั้งหมดสามชั้นชั้นแรกก็เป็นห้องครับชั้นที่สองก็ไว้สำหรับพระสงฆ์นั่งเจริญพุทธมนต์ในกรณีที่เราไปเวียนเทียนทำพิธีต่างๆใน พิธีทางทางศาสนานะครับข้างบนก็จะบรรจุครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโชคดีมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับ